อ่าวันนี้เราจะมาต้มชามะละกอกันนะคะ ชามะละกอ เอามะละกอปลูกเองนะคะ แล้วก็มะละกอมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ จะได้มีสารปลาเป็น แล้วก็ เติมด้วยใบเตยนะคะ ใบเตยก็ปลูกเอง จะช่วยใบเตยในช่วยมีกลิ่นหอมบำรุงหัวใจ ส่วนมะละกอก็ ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างลำไส้ ล้างคราบน้ำมันที่เรากินไป ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วค่อยมากรอง ดื่มเป็นน้ำ ดื่มเป็นน้ำชา ร้อนๆ ดื่มตอนเช้าตื่นนอนดีที่สุดค่ะ